คุณมีปัญหาเรื่องสายชาร์จไหมคะ สายชาร์จที่บ้านไม่พอใช้ ลูกแย่งไป แฟนแย่งไป คุณพ่อคุณแม่แย่งไปใช้ ไปเสียบปลั๊กตรงนั้นเสียบปลั๊กตรงนี้แล้วไม่พอใช้นะคะ วันนี้พี่บีมีโปรโมชั่นนะคะ โปรโมชั่นดีๆ 3 กล่อง 199 บาทค่ะ ฟังไม่ผิดนะคะ 3 กล่องเพียง 199 บาทเท่านั้นนะคะ คละได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น iPhone Type C หรือ Micro หรือ iPhone ล้วนๆ หรือ Type C ล้วนๆ หรือ Micro ล้วนๆ เลยนะคะ สามารถเลือกคละได้ค่ะ ถ้าคุณสนใจนะคะ พิมพ์ใต้โพสต์นี้เลยนะคะ ว่าสนใจนะคะ เดี๋ยวจะมีน้องแอดมินทักหานะคะ ความยาวของตัวสายชาร์จของไมมี่นี้นะคะ จะอยู่ที่ความยาว 1 เมตรนะคะ เดี๋ยวพี่บีให้ดูค่ะ นี่ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นสายชาร์จ จะมีนี่นะคะ จะมีสายชาร์จ Type C นะคะ Type C iPhone แล้วก็ไมโครนะคะ ทั้ง 3 เส้นนี้นะคะ จะความยาวจะอยู่ที่ 1 เมตรนะคะ ความยาวอยู่ที่ 1 เมตรนะคะ นี่เลยนะคะ พี่บีมองว่าก็คือสะดวกรวดเร็วนะคะ จะได้ไม่ต้องแย่งกันใช้นะคะ แต่พี่บีมีโปรโมชั่นดีๆมาฝากอีกแล้วนะคะ ถ้าคุณอยากได้ส่งฟรีนะคะ วันนี้พี่บีมีโปรโมเสริมค่ะ 5 กล่องเพียง 329 บาทเท่านั้นนะคะ 5 กล่อง 329 บาทค่ะ วันนี้พี่บีจะส่งฟรีเลยนะคะ สนใจกดลิงก์ได้เลยค่ะ กดสนใจใต้โพสต์นี้ได้เลยนะคะ โปรโมชั่นดีๆจาก 9D Phone นะคะ สวัสดีค่ะ